ครับสวัสดีครับผมชื่ออเนกป้องดูครับปัจจุบันเป็น อาชีพวิศวกรออกแบบผลิตภัณฑ์ตู้เย็นครับ
งั้นมาดูว่าจะได้แข่งกับใครนะครับวงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ พร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ ฟังน้องอเนกกับสั่งได้สั่งแล้วครับ
ก็ฮู้ว่าเจ้าทิ้งไป ก็ฮู้ว่าเจ้าอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้เจ้าเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมเจ้าได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้ เศร้า หัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้ว บ่ให้ใจแอวหา ดอก ก็เจ้ามาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นบ่มีวิธี แต่ใจมันหักเจ้านี่ติ เลยสั่งบ่ได้ โอ้โอ้ ฮะโอ้โอ้ โอ้ยใจ นี่น้อ สั่งได้สั่งแล้ว บ่ให้ใจแอวหา ดอก กะเจ้ามาหลอก มาตัว มาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นบ่มีวิธี ย้อนใจอ้ายฮักเจ้านี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี ย้อนใจอ้ายฮักเจ้านี่ติ เลยสั่ง บ่ได้ ขอบคุณครับ
อันแน่คุณเป็นวิศวกรจริงหรือ
ครับผมตอนนี้สั่นไปหมดแล้วครับตื่นเต้นครับ
สั่นรู้ว่าตื่นเต้นนี่ขนาดสั่นนะ
นี่ตื่นเต้นเหรอ
ใช่ครับ
นอกจากจะหน้าตาน่าสงสารแล้ว เสียงร้องของเขาลูกคอของเขาการกระเส่าของเขาเนี่ยยังชวนให้เราเนี่ยสงสารเขาไปอีกอ่ะเอาไปเลยดีกว่าว่า ไม่รู้จะเตะตรงไหนเลยอะ
เนี่ยพี่พูดจริงๆนะหนูจริงๆอย่าได้โกรธได้เคืองนะหนูเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆเราเห็นแล้วนะ
วิศวกรในตาโศก
ในตาเศร้า
ในตาเศร้า
คิ้วก็จะเป็นอย่างนี้คิ้วก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแบบว่าเฉียงลงมาอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอเนกไปมีเรื่องงานวัดหรืออะไรเงี้ยนะอเนกมีเรื่องกับใครก็แล้วแต่ไอ้พวกกลุ่มวัยรุ่นมันเข้ามาเนี่ยอเนกเอาหน้าตาเนี่ยเข้าหาเลย มันจะพอมันจะต่อยปั๊บ น้องกลับบ้านเถอะ
หนูร้องเพลงได้เรียบร้อยจริงๆนะมันสำเนียงมันพี่ยังบอกเลยบอกว่าเฮ้ยสำเนียงเขาเป็นแบบบ้านๆเลยนะและเป็นคนซื่อๆจริงๆเลยมันเลยถ่ายทอดออกมาเราฟังแล้วเราได้อารมณ์เพลงอ่ะ มันอินแล้วพอเงยหน้าขึ้นไปเห็นหน้านักร้องโถพ่อคุณช่างน่าสงสาร
พี่ไม่มีอะไรจะติหรืออะไรแล้วอ่ะอเนกเพราะอเนกร้องได้ออกมา perfect มากๆจริงๆนะ
มีความประมาทเท่านั้นแหละแต่ว่ามันนิดเดียวนะครับมันทุกคนนะที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ อ่ะชอบ
ร้องโดนใจกรรมการมากๆสำหรับวิศวกรตู้เย็นคนนี้ช่วงหน้าเรามาดูคุณมิ้นกันว่าจะร้องเพลงทรายกับทะเลได้ดีขนาดไหนห้ามพลาด
และนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวเปิดรับสมัครนักร้องเสียงดีทุกเพศทุกวัยและทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงเพื่อชีวิตเพลงฮิตหรือเพลงดังในอดีตจัดมาเลยส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและคลิปร้องเพลงมาทาง Facebook Masterkey TV 3 ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร 063-984-5000
ใครถนัดแนวไหน มาเลย ยุกู